สวัสดีครับ พี่ยูโรจากช่อง Euro Channel นะครับ วันนี้จะพามาเล่นเกม ATV นะ การขี่รถ ATV นะครับ นี่ครับ โอ้ พี่เขาจะไปแล้ว พี่เขาจะขี่ไปแล้ว โอ้มีบีบแตรด้วย โอ้ยังซิ่ง <laughs> มีบีบแตรเรียกเพื่อนด้วย โอ้จะโอ้นั่งไปด้วยกันได้ด้วย โอ้ เอาแล้วครับ เรามาดูสำรวจนะ อะไรนั่นนะ พี่เต้นอยู่นั่นนะบนนู้น รถตู้ทองคำไนตรัส โอเคครับ ส่วนด้านซ้ายนะ โลก อ๋อ มีเปลี่ยน world นะครับ มีเปลี่ยน world นะ ตาม win นะ 1 win 2 win 3 win 4 win นะครับ แล้วก็ spin นะ หมุนเลย ได้อะไร ได้ตังค์ ได้ตังค์นะครับ ได้ตังค์ไปทำไมไม่รู้ ร้านค้า มีตังค์อยู่ 4,000 เอาไปซื้ออะไร ไล่ผู้เล่นออก เริ่มต้นใหม่ ของขวัญ ได้รับสิทธิ์ข้ามนะครับ ซื้อรถหรือเปล่านะดูก่อน อัญเชิญ ATV นี่ไง มีฟรีแล้วก็ใช้ Robux ส่วนพี่ โอ้ย อันนี้ฟรีครับ แต่เรามีตังค์แล้วนะ 4,800 เราลองซื้ออันนี้ไปก่อนนะ นั่นไง ซื้อแล้วครับ ขี่ยากอยู่นะพี่ว่า บีบแต่ อ๋อมีบีบแต่ มีใครไปกับเราไหมล่ะ ไม่มีใครไปหรอก เราก็ไปเองแล้วกันครับ ไปแล้วนะ ไปเลยครับ อย่ามีธงนะ ไปให้ถึงถ้วยทองนะครับ บูนบูนบูนระวังตกเขาใช่ไหม เฮ้ย อะไรเนี่ย มีคนจอด ต้องระวังล้มใช่ไหมครับ โอ้โห ขึ้นเขาแล้ว ขึ้นเขาแล้ว ค่อยๆเหยียบไปครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ระวังตกเขา โว้ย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  <laughs> อะไรนี่ โอ้เริ่มใหม่เลยเหรอ โอ้ my god โอ้ รถหายด้วย โอ้ my god เอารถฟรีไปก่อน ไม่ได้ด้วย ฮะ อะไรเนี่ย อ๋อคำว่าฟื้นฟูก็คือใช้ได้แหละ โถตกใจหมดนึกว่าซื้อต้องเสียเงินใหม่ตลอดนะครับ ต้องไปให้ถึงธงแรกให้ได้นะน่าจะเป็นจุดเซฟ เมื่อกี้พี่ไม่ได้กดเลี้ยวเลยแหละ โว้ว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  ฮึบ ฮึบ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  ค่อยๆหน่อย แรงเกินแล้วคว่ำ <laughs> ข้ามสะพานแล้วจะถึงธงเหลืองแล้วครับ เฮ้ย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  เกือบแล้ว เกือบแน่โอ้ยเกือบหล่นนะน้องๆ save แล้ว เออได้ save แล้ว อ๋อเมาแล้วเมาแล้ว กดเลี้ยวเยอะไม่ได้เลยนะ มันมองไม่เห็นทางข้างหน้าครับ เออไปไปไป โอ้โห กระบองเพชร เฮ้ย ตอนนี้รอไปอีก เห็นไหมมันมองไม่ค่อยเห็นนะ เวลาทางเลี้ยวต้องค่อยๆครับ มันยากตอนทางที่แบบไม่เห็นทางข้างหน้า จ้าจ้า จ้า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  ระวังตกเขาครับ คืออะไรเนี่ย เฮ้ย เหมือนมันเป็นทางลาดอะ <laughs> โอ้ my god เนี่ย มาอยู่ตรงนี้ โถ่ ไปครับ เอาไป ไปต่อครับ พี่ต้องชนะ1ถ้วย 1ถ้วยก็จะได้รถใหม่นะ ลอยฟ้าหน่อย โอ้ย นั่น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  ที่หลังเราถึงทางอย่างนี้ต้องกดเบรกแล้วล่ะ ดูท่าแล้ว เร็วหน่อย รีบไม่ได้เลยอ่ะ รีบเป็นคว่ำ โอ้ย จริงเลย รีบเป็นคว่ำครับ โดดสักหนึ่งที โอ้ย เฮ้ย <laughs> ถอย โอ้ ยิงเลยว่ะ อะไรของพี่วะ งงมากเลย ใจร้อนไม่ได้เลยครับเกมนี้ มันไหลนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เบรก มันต้องมีเบรกนะ เนี่ยเบรก โอเค เราต้องเบรกบ้างนะครับ เร่งอย่างเดียวไม่เบรกเลย ขอบใจ ต้องกระโดด อ๋อ อะไรของพี่เนี่ย เอาไหม ไหวไหมเนี่ย <laughs> พอกันเลย แต่ละคน เอาสรุปต้องกระโดดนะครับ ช้าไม่ได้ ย่อเบรกก่อน นี่ ได้ละ ได้ละ เบรก เราต้องใช้เบรกด้วยนะครับ งั้นลำบาก ลำบาก ถ้าไม่เบรก เบรกก่อน บืนบืน ไปแล้ว ไต่ครับไต่เขาไต่เขา ไต่เขาไต่เขา ไต่เขาไต่เขามาแล้ว ไต่เขาไต่เขาไต่เขาบึ้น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  บึ้นบึ้นบึ้นไต่เขาไต่เขา มองไม่เห็นเลยเลยโว้ย <laughs> ไต่เขาไต่เขาไปเรื่อยๆไต่เขาไต่เขาจะถึงธงยัง เบรกก่อนเบรกก่อนบันทึกจุด นี่ต้องดึกดึกดึก เข้าปะ เข้าข้างในใช่ปะ <laughs> โอ้ย เบรกก่อน ทางไหนวะเนี่ย ถอยหลังก่อน ไงวะเนี่ย อ๋อมันต้องตีขึ้นมั้ง ตีขึ้นเขาใช่ไหม อ๋อตายตาย ตายตาย ขี่ยากนะเนี่ยน้องไม่ง่ายเลยนะ โอ้โหเกือบแล้ว เกือบตกเขา เหมือนมันต้องตีขึ้น โอ้โห โอ้โห ยากจริงว่ะ ต้องตีขึ้น โอ้ยเซฟ เฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้ยากนะตีวงเขาอ่ะ ตีวงขึ้นเมื่อกี้ยากครับไม่ง่ายเลย คนทำเกมก็เก่งเนาะ <laughs> โอ้ อุ้ยไม่รู้ โหมีอย่างนี้ด้วย มีอย่างนี้ด้วยมีรู โอ้โห สุดยอดคนคิดเกมเลย อะไรวะเนี่ย มืดๆหน่อย นี่เขาแบบใช้เข่าจริงในการสร้างเลยไหมเนี่ย ทำไมมันสมจริงขนาดนี้เนี่ย โอ้ ยากนะ โอ้ย ต้องรู้จักเบรกด้วยนะครับ ไม่งั้นงานเข้าครับ มีคนบีบแตรเหรอ เสียงคนบีบแตรหรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้ย อะไรของมันวะ <laughs> ทำอะไรอะพี่ งง อะไรของเขา <laughs> มาขวางเราทำไมเนี่ย เรายิ่งงงๆอยู่โอ้ย โอ้โหตายแล้ว เกมอะไรครับเนี่ย ตกแล้วเนี่ย โอ้โห น้องๆ ยากเกิน ยากจริงนะเนี่ย ไม่ง่ายเลยนะ ปวดมือแล้วเนี่ย เพ่งเพ่งอยู่เนี่ย เบรกก่อน แล้วนี่เหมือนจะมีแกล้งกันด้วยนะเมื่อกี้เขามาขวางเรา โอ้โอ้โอ้ อย่า งานเข้าแล้วกู โอ้ยจะ โอ้ย อ้า เฮ้ย โถ่เอ้ย จะถึงอยู่แล้ว จะถึงอยู่แล้วอ่ะ โอ้ยน้องๆเซ็งเลย จะถึงอยู่แล้ว จริงเลย เมื่อกี้นี้เสียดายเสียดาย จะถึงอยู่แล้ว เร่งหน่อยแล้วกัน ลองขี่แบบเร็วหน่อยนะครับ เซ็งเลย โอ้จะถึงอยู่แล้ว เสียดายเสียดาย <laughs> เนี่ย พอรีบแล้วก็เป็นอย่างนี้ เสียดายเสียดายเมื่อกี้ จะถึงอยู่แล้วไป ต่อล้อตกข้างหนึ่งจบเลย เสียดายเสียดายอ่ะเมื่อกี้ โอ้ย เพลงอย่างกับคาวบอยขี่ม้า เข้ารู เอาละครับค่อยๆกระดึบกระดึบนะ โอ้โหหมุนรอบเขาเนี่ยแหละยาก โอ้ย อึบ อย่า ฮึบ ตีวงอะยาก ตีวง ตีวงขึ้นเขา ประเด็นคือเมื่อกี้จะถึงอยู่แล้วยุ่งจริงๆเบรกหน่อย โอ้ย อ๋อรู้แล้วถ้ามากับเพื่อน แล้วให้เพื่อนคนเก่งๆอ่ะ ขับพาไปได้ใช่ไหม ให้เพื่อนคนเก่งอ่ะขับพาไปได้แล้วก็ไปนั่งซ้อนเขา อย่างนี้แน่เลย เราไปนั่งซ้อนเขา ถ้าแบบคนเก่งๆอ่ะนะเราก็ไปนั่งซ้อนเขาแทนเราไม่ต้องขับเอง โอ้ย เฮ้ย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  เกือบตกอีกแล้วน้องๆ โอ้ยยากว่ะ <laughs> ยากนะไม่ง่ายเลยนะ โอ้ยเมื่อกี้พี่ตกตรงนี้ ค่อยๆไปค่อยๆไป สุดแรงเลย เฮ้ย เฮ้ย ธงสุดท้ายใช่ไหม จะถึง1ถ้วย ธงสุดท้าย ไม่รู้ยากแค่ไหนนะครับธงสุดท้ายแล้ว เอ้า <laughs> ทำไมเนี่ย เฮ้ย มีความเก่งขั้นสูง เฮ้ย ธงสุดท้าย ได้ถ้วยแล้วน้องๆดูสิพี่จะไปถึงไหม ถอยออกมาหน่อยได้ไหม ซูมออกไม่ได้ด้วยนะ โอ้โห ไม่ให้ซูมออกด้วยนะครับ ต้องใช้จอระดับนี้ด้วยนะ ห้ามซูมออกแน่ เกือบแล้ว เกือบตก เกือบตก โอ้โห ซิกแซกจ้ะ ซิกแซกจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย จะถึงแล้ว <coughs> ก้าวสุดท้ายของเราครับ โอ้โห แคบ แคบ ไปไหนเนี่ย พี่ไปผิดทางปะวะ ผิดทางอะโถเอ้ย พี่ไปผิดทาง เกือบแล้วแม่ จะตีวงขึ้นเขาซะด้วยนะ โอ้ย ตั้งลำก่อน เบรก <laughs> เบรกก่อน โอ้ย แคบ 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 โอ้โห แอบแคบ แอบแคบ สันเขานี่แอบแคบครับ ไป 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 โอ้โห อย่าบอกนะ ต้องไปบนนั้นน่ะ ไปบนนั้นแน่ๆเลย โอ้โห โห ต้องไปบนนั้นครับ ข้างบนแน่ๆเลย ที่เราต้องไต่เขาขึ้นไปข้างบนนะครับ โอ้ เหนื่อยเนี่ย เก่ง เก่งนะเนี่ย หล่นทีก็ยาวเลยครับ โอ้ย ไต่เขา ไต่เขาแบบยากอยู่นะ โอ้โห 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 ต้องใช้ความแรงแล้วด้วย ไต่งูงูปลาปลาไม่ได้ด้วยนะ โอ้ my god ถ้วยทองอยู่ข้างหน้าแล้วน้องๆ เร็ว เฮ้ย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  เกือบแล้ว อย่านะ อย่าตกเข่าตอนนี้นะ เอา ยังไง หมุนขึ้นแน่เลย กะแล้วต้องขึ้นข้างบน หมุนขึ้นนะครับ ต้องหมุนจอตามด้วยนะ ไม่งั้นลำบากมากเลย โอ้โห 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 กว่าจะถึง โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย น้องๆ ยากมาก ไม่ง่ายเลยครับ ถึงแล้ว คืออะไรเนี่ย Robux นี่คืออะไรอ่ะ ขี่เล่นนะ ขี่เล่นนะเลย ขี่เล่นบนเขานะครับ โอ้โห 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 ขี่เล่นบนเขานะครับ ว้าวว้าวว้าวพอผ่านแล้วเก่าเลยนะ <coughs> เฮ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย สีชมพู โลก ฟื้นฟู เล่นซ้ำ เปลี่ยน world <coughs> spin ก่อนนะ เงิน เฮ้ย นึกว่าได้ตังค์ ได้หัวใจนะครับ เอ้า ครับ teleport เปลี่ยน world ครับ แต่พี่จบเล่นจบแค่ world เดียวนะ ที่แค่อยากจะรู้ว่าอีก world หนึ่งหน้าตาเป็นไง แต่นี่เขียนว่าซากุระ route นะ นั่นไง เส้นทางซากุระครับ เป็นภูเขาญี่ปุ่นนะ ก็คงยากขึ้นเรื่อยๆอะครับน้องๆ ไหนดูสิ กดดูไม่ได้หรอ ได้เนี่ย เส้นทางซากุระ หาดแซนดี้ ภูเขาหิมะ โอ้โห โอ้โห อันนี้เสียงเพลงสวยใช่เอ้ย เสียงเพลงเพราะใช่ นี่ครับ ทางสวยใช่นะ ด่านนี้ อ๋อ พี่คนนั้นไปแล้ว เหมือนว่าเราได้1ถ้วยนะ เราจะซื้อรถได้นะ โอ้แต่เรามีตังระดับไอ้นี่แล้วอะ 7,500 แล้วอะ เนี่ย สีอะไร สีขาวอ่ะ สีชมพู เอาไปชมดอกซากุระสักหน่อย เอายังไม่ทันไปไหนเลย เฮ้ย รถกอล์ฟเว้ย รถกอล์ฟชนเรา <laughs> โอ้ซากุระ เพลงแบบซากุระมากเลย ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะ ด่านนี้ เอา พี่ว่าจะจบคลิปแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> มาแล้วนี่ ให้ทำไงฮะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มีงี้ด้วย เฮ้ย มีงี้ด้วย เฮ้ย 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 <laughs> แบะ โอ้ย ไปแล้วครับน้องๆพอแล้ว ก็เนาะ ต้องใช้เวลาเล่นนะครับ เล่น น้องๆคนไหนชอบเล่นขี่รถ ATV นะครับ เนี่ย มาเล่นกันได้นะ ถือว่าท้าทายฝีมือมากเลย พี่คือแบบโอ้ เก่งสุดๆเลยครับ โอ้ย เอา นะครับ ยังไงเดี๋ยวชื่อเกมนะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ไว้ให้ที่ชื่อคลิปทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ น้องๆที่ชอบเล่นก็ลองเข้ามาเล่นนะ วันนี้พี่ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ ฝากกดติดตามช่อง Euro Channel ด้วยนะ Euro Channel 55 นะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับผม ไปแล้ว